ทับทิมอัญมณีสีแดงที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และความลับ ทับทิมได้รับการยกย่องอย่างสูงในโลกของอัญมณี โดยได้รับสมญานามว่าราชาแห่งอัญมณี ในภาษาสันสกฤตโบราณทับทิมถูกเรียกว่ารัตนชาติ ซึ่งแปลว่าราชาแห่งอัญมณีอันล้ำค่า การขนานนามนี้สะท้อนถึงความเชื่อมั่นในพลังอำนาจ ความมั่นคง และความสูงส่งที่ทับทิมเป็นสัญลักษณ์มาอย่างยาวนาน แม้ว่าภาพจำของทับทิมคือสีแดงสด แต่ในความเป็นจริงแล้วตัวของมันนั้นมีหลายเฉดสี ไม่ว่าจะเป็นสีแดงอมชมพู แดงอมม่วง แดงอมส้ม และแดงอมน้ำตาล แม้ว่าทับทิมทุกเม็ดเนี่ยจะมีแร่หลักอย่างโครเมียมเหมือนกัน แต่พวกคุณรู้หรือไม่ว่าทับทิมแต่ละแหล่งนั้นนะก็มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกัน โดยเราจะยกตัวอย่าง 5 แหล่งกำเนิดทับทิมมาให้ชมกัน เริ่มจากทับทิมพม่า โดยเฉพาะจากเหมืองมกก จะมีสีแดงอมชมพู หรือที่เราเรียกว่า Pigeon Blood Red เกิดจากการมีธาตุโครเมียมที่มีความบริสุทธิ์สูง แต่มีธาตุเหล็กต่ำ จึงทำให้ตัวของทับทิมพม่ามีสีที่สดใส โปร่ง และแดงเป็นประกาย ต่อมาทับทิมสยามมักจะมีเฉดสีแดงเข้มลึก อมม่วงหรืออมดำ สาเหตุก็เพราะการมีโครเมียมและธาตุเหล็กที่สูงทำให้สีของทับทิมสยามนั้นดูเข้มและมีมิติในเนื้อมากกว่า ต่อมาทับทิมโมซัมบิกจะมีสีแดงสดหรือแดงอมชมพู ซึ่งจะมีโทนสีที่ใกล้เคียงกับทับทิมพม่าแต่จะดูใสกว่า ทับทิมเวียดนามจะมีโทนสีแดงอมชมพูคล้ายทับทิมพม่า แต่บางเม็ดจะดูอ่อนกว่า สาเหตุก็เพราะมีธาตุโครเมียมและธาตุเหล็กผสมกันอยู่ และสุดท้ายทับทิมศรีลังกา จะมีสีแดงอมชมพูหรือแดงอ่อนๆ สาเหตุก็เพราะมีธาตุโครเมียมต่ำและเกิดการผสมระหว่างธาตุอื่นๆ เช่นธาตุเหล็กหรือแคลเซียม จึงทำให้สีของมันนั้นดูแดงอ่อนโปร่งใสคล้ายน้ำโซดา และคุณคิดว่าทับทิมที่พวกคุณมีอยู่เนี่ยมาจากแหล่งไหนกันบ้าง